แต่แบบเรื่องอื่นดูแบบชิลมากเลยนะแบบ
พี่เข้าใจ
โดนด่าเรื่องนิสัยโดนด่าเรื่องการแต่งตัวโดนอะไรอย่างเงี้ยเนอะ
แต่แสดงว่าจริงๆแพนนี่ชอบร้องเพลงใช่ไหม
ก็
ชอบชอบไหม
ชอบแหละ ชอบฟังเพลงนะ
ชอบฟังเพลงแต่ถ้าอยู่คนเดียวก็ร้องเองคนเดียวโอเคแต่ว่าถ้าอยู่ต่อหน้าคนอื่นจะไม่ชอบเลย
อืม คุณพ่อไปดูไหมเนี่ยวันพุธหน้า
ไม่แน่ใจค่ะ
โอเค ก็
แต่เขาเป็นปมปมหนูหลายอย่างเหมือนกัน ปมหลายอย่างในชีวิตหนูมาจากพ่อทั้งนั้นแหละ
I see โอเค same we all have that wounds เราก็ทุกคนมีทุกคนมีแต่ว่าคนละเรื่องกัน แต่แค่อยากก็อยากอยากอยากให้แพนนี่แบบ เข้าไปคุยกับตัวเองณ moment ที่เคยโดนใครติ ไม่ว่าจะพ่อไม่ว่าจะใคร กลับเข้าไปคุยกับเขาอีกทีหนึ่งว่าแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มองว่าคนนอกติหนูมา โอเคไม่เป็นไร
อืม
แต่พอมันเป็นคนที่แบบใกล้ชิดเรามาก
อืม
เพราะเรารักเขาเราเลยเจ็บ เลยเสียใจเยอะ
อืม เราก็ต้องให้อภัยเขาด้วย ยากไหม ยาก แต่ว่าถ้าทำได้อะยูจะผ่านได้ พี่แบมพูดจริง ใช้วิธีที่แบมบอก เป็นนานานาไปก่อนเลย เพราะว่าพอพอสมองอยู่เป็นคำว่านา มันไม่ใช่ร้องเพลง แล้วมันร้องออกมาได้ แต่พอเป็นเป็นเนื้อปุ๊บอะ เหมือนแพนนี่คิดว่านี่คือการร้องเพลงแล้วมันนี่มันฟีบลงไปอย่างเงี้ยลูก เออ เอามาต้องแทนค่ากันให้ได้